สวัสดีครับเอาใบเตยสวัสดีค่ะ
จ้า
มื้อนี้วันที่แปดมื้อวันยามมื้อเช้าวันที่แปดเช้าที่สดใสครับ ฝนก็บ่ตกมื้อนี้ใบเตยมาสวัสดียามมื้อเช้าเอ้า นอนยังวันซื่นคักปานใดอาบน้ำมาแล้วปู่อาบน้ำให้แล้ว มื้อนี้ใบเตยจะมาโชว์ของเล่นใหม่ครับ มื้อนี้ใบเตย
นี่จ้า
<laughs> ใบเตยได้ไอ้ นี่มีมันตาด้วย
นี่ตายด้วย
ให้ใบเตยใบเตยไปอัน เลือกเอาเองเนาะ เดี๋ยวปู่เอาให้ เก็บไว้ในที่เก็บของเนาะ เดี๋ยวนะ เก็บไว้ในที่เก็บของอะ ได้รถสีฟ้า
ได้รถจีบไปเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
เตยเตยจะฝึกเตยจะฝึกขี่เนาะ เตยเตยจะฝึกขี่เนาะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเตยก็ปั่นเป็นเนาะ เตยจะปั่นเป็นบ่ลูก เป็นบ่ เตยเก่งอยู่เนาะเตยจะปั่นเป็นอยู่เนาะ ครับมากหลายเอานอนนำมื้อคืนนี้ <laughs> มาขี่รถนำเตยบ่แหม ถามเด้อถามเพิ่นเด้อ
อ่า
ขี่รถนำเตยบ่
ที่นำเติบแต่ว่า
เตยจะพาไปเที่ยว เตยจะพาไปเที่ยวจ้า
ไปไป ไปงูนู
เตยจะไปเบิ่งหยัง เตยจะไปเบิ่งงู มันมีหยังแหน่
อะไรเต่า
มีเต่ามีงูบ่มีนกบ่
ไม่หนู
มันฮ้องว่าจั่งใดกะเว้ากะเว้าบ่ กะเว้ากะเว้า
หนูจีเต่าแล้วหนูจีเต่าจิ้มแล้ว
เมื่อมันกินข้าวอิ่มแล้ว
ไม่จีเต่าจิ้มแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าครับมื้อนี้
หนูจีกินดาวตุ๊ตาด้วย
บ่
หนูจะจีเต่า
หนูจะกินข้าว หนูหิวข้าวไปตอนนี้
หนูจีเต่าแล้ว
หนูกินข้าวแล้ว โอ้ผมคืองามแต่ผู้ใดสระผมให้
ปู
<laughs> ผู้สระผมให้วะ <laughs> ลูกสาวปู่สิ นอนนำปู่อาบน้ำให้
หือ
ทาตุ่มยุงให้พร้อม
เนี่ย
หือ <laughs> มื้อนี้วันที่แปดครับ เหลืออีกสองมื้อก็ครบ ปีเอ่อสองปีกับสามเดือนใบเตย อย่าเปิดเพลงนะ <laughs> เตยเข้าใจอยู่เนาะ เตยมื้อนี้สดใสครับผม จะพาหลานสาวไปเบิ่งงูอยู่มื้อนี้ จะเอาของอ่าไปส่งงานเพิ่น ก็พอดีไปส่งงานเพิ่นอยู่แยกอำเภอบ้านผือ ขากลับมาก็สิได้ ได้อั่น แวะพาใบเตยเบิ่งงูอยู่วัดบ้านหมู่ม่นครับ มันสิมีงูมีเต่าใหญ่เต่าดำ แล้วก็มีเต่านาน้อย มีนกกาเหว่า มีนกขุนทอง <laughs> งูเหลือมใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ เตยคิดถึงมันไหม บ่ อยากไปดูมันบ่
นี่ไก่ชุดโต
เออมีของอีหลาไดโนเสาร์ใส่ทัน นะ อ่ะ
ไก่ชุดโต
มื้อนี้
นี่
เอาส่ำนี้ก่อน
ต่อกันนี่ตัว
พอหอมปากหอมคอเด้อ
หนักตัวเลย
คิดฮอดจั่งมาหา
น้ำมันหนาเนาะ
เว้าจากันยามมื้อเช้า
พ่อที่เจ้า
สำหรับมื้อนี้
เรานุ่มนี่
ขอลาไปก่อน
นุ่มเนื้อไปตัว
สวัสดีค่ะ
ที่จับ
เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เด็กกินน้ำแม่
กดไลค์ให้แหน่เด้อ
ในไหนเดีย
กดติดตามเตยแหน่เด้อจ้า
แต่ที่ตาแต่ที่เจอ
เตยสิมา เล่นนำซุมื้อเด้อจ้า เตยสิมาหาซุมื้อ
ได้ยินหานูตา
กับปู่
หางู
จักหน่อยเตยก็สิได้ไปโรงเรียนแล้ว
เนี่ย
<laughs> สวัสดีจ้า
จ้า
จุ๊บจุ๊บ ตาหวาน <laughs> ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ